จากสมุทรสงครามก็ไปต่อกันเลยใกล้ๆสมุทรสาครนะครับพากันไปที่วัดน่วมกานนท์ที่จังหวัดสมุทรสาครที่นี่จะมีหลวงพ่อหายใครนะครับที่อยากจะขอพรในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
อืม ครับ
อยากบอกเลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ
วันนี้ทางรายการได้พาคุณผู้ชมมากราบพระขอพรกันที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะเรายังได้พาคุณผู้ชมมาทราบประวัติหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกสมัยสุโขทัยซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่ถึงสองร้อยปีเราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดน่วมกานนท์ท่านจะได้มาบอกเล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังกันค่ะ
ความเป็นมาของหลวงพ่อหาย ของวัดน่วมแห่งนี้ก็คือมีสองผัวเมียคู่หนึ่งเอาพระมาฝากเอาไว้ที่วัดน่วมแห่งนี้แล้วก็จะปลูกบ้านก็เลยเอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้พออยู่มาอยู่มาสักเดือนหนึ่งเนี่ยสามีก็เกิดป่วยขึ้นมาก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้แฟนเขาป่วยอาตมาก็เลยนึกว่าเอ๊ะพระที่เขาฝากเอาไว้เนี่ยถ้าถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็น่าจะดี ก็เลยแนะนำไปว่าเออพระที่ฝากเอาไว้เนี่ย ถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะช่วยสามี ที่กำลังจะเข้าห้อง ไอ ซี ยู กำลังจะไปผ่าตัดอยู่เนี่ยเผื่ออานิสงส์อันเนี้ยอาตมาก็นั่งพิจารณาดูพระองค์เนี้ยว่าพระอย่างเนี้ยไม่ควรจะอยู่บ้านเพราะว่ามีความเก่าแก่อายุมากไม่เหมาะแล้วก็องค์ก็ใหญ่น่าจะถวายเป็นของพระพุทธศาสนาก็เลยบอกกับภรรยาก็ว่าให้ถวายพระองค์นี้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาภรรยาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องถามสามีเขาก่อนแต่ขณะนั้นน่ะสามีก็ยังมีสติอยู่เขาก็เลยไปกระซิบข้างหูแล้วสามีก็ก็พยักหน้าเขาก็โทรมาบอกว่าสามี ถวายให้เป็นสมบัติของพระศาสนาระหว่างที่เข็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู นั่นแหละกำลังจะเตรียมจะผ่าตัดปรากฏว่าอาการค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนหายเป็นปกติรุ่งเช้าขึ้นมาสามีภรรยาก็นั่งรถมาที่วัดก็มาถวายอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการอาตมาก็เลยตั้งชื่อให้ว่า หลวงพ่อหายในฐานะที่ โยมนะหายจากป่วยไข้ ก็ให้เป็นนิมิตหมาย กับคนที่ถวายพระก็เลยตั้งชื่อหลวงพ่อหายแต่ญาติโยมก็ยังไม่รู้จักหรอกเพราะว่าเวลางานประจำปีก็ออกมาปิดทองบ้างอะไรบ้างจนอาจารย์รักเลขานิเทศก็มาเห็นเข้าก็ถามว่าเอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆอาจารย์ก็เล่าความเป็นมา หมอลักษณ์ก็เลยแนะนำญาติโยมว่าให้มากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายมาอธิษฐานเอาน้ำมนต์ไปดื่มไปกินเผื่อโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายจะได้หายนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้คนรู้จักหลวงพ่อหายมากขึ้นนี่คือความเป็นมาคร่าวๆของ หลวงพ่อหายปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะเพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้างก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรมให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร